สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูส้มนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.1 โรงเรียนบ้านแม่แฝกค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องจำนวนนับ1ถึง10 และก็0นะคะ ก่อนอื่นค่ะเราต้องมาทบทวนความรู้นะคะว่าตัวเลขที่เรานับนะคะ มันมีอยู่หลายหลัก หลักพื้นฐานที่นักเรียนต้องรู้และควรรู้นะคะ คือหลักหน่วย หลักหน่วยนะคะ หอรออะละหลักกรหลัก หอนออัวหนัวหนัวยอหน่วยหน่วยเอกหน่วย หลักหน่วยนะคะ จะประกอบด้วยตัวเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลักหน่วยจะมีเพียง 10 ตัวแค่นี้เท่านั้นนะคะ แต่พอเรานับถึงคำว่า 10 เขาเรียกว่าหลัก 10 นะคะ หลัก 10 1 กับ 0 เห็นไหมคะ ค่าที่อยู่ข้างหลังสุดเขาเรียกว่าหลักหน่วย ค่าที่อยู่ข้างหน้านะคะ เรียกว่าหลัก 10 นะคะ มาดูที่รูปกันนะคะว่า ภาพแต่ละภาพอยู่ในหลักหน่วยหรือหลักสิบ มาดูเจ้ายีราฟคอยาวๆเนี่ยนะคะ ดูซิมี1ตัวยังคงอยู่ในหลัก หน่วย เจ้ากวาง นับซิ1 2 3 3ยังคงอยู่ในหลักหน่วย เจ้าช้างตัวโตโต 1 2 2ก็ยังคงอยู่ในหลักหน่วย เจ้าลิงน้อยร้องเจี๊ยกเจี๊ยก นับสิ1 2 3 4 เจ้าลิงยังคงอยู่ในหลักหน่วย เพราะ4อยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง เจ้านกน้อยร้องจิ๊บ จิ๊บ นับหน่อย 1 2 3 4 5 5 เห็นไหมคะ ภาพทั้งหมดก็ มี 1 3 2 4 5 ยังคงอยู่ในหลักหน่วย หลักหน่วยคือมีจำนวนเพียงจำนวนเดียว นะคะ ถ้าหลักสิบจะมี2จำนวนเรียกว่า2ตำแหน่ง มาดูการนับ1ถึง5และก็0นะคะ วันนี้จะมาสอนการเขียนด้วย เขียนตัวเลขอาราบิกนะคะ ตัวเลขอาราบิกช่องนี้นะคะ ตัวเลขไทยและตัวหนังสือนักเรียนดูไปด้วยนะคะ จะได้เขียนลงในใบงานให้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือจำนวนหนูคาปิบาร่านะคะ 0ที่ครูวงกลมนี่คือคำว่า0นะคะคือไม่มีอะไรเลยแต่ก็มีค่าที่น้อยที่สุดคือค่าเป็น0หรือความว่างเปล่าตัวเลขก็คือเหมือนวงกลมค่ะตัวเลขไทยตัวเลขอาราบิกเหมือนกันพอตัวหนังสือนะคะสออูสูสูนอ0มียอยักษ์กับทันตคาตนะคะ อ่าน1ตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือหอนออึหนึ่หนึ่งอหนึ่งหนึ่งเอกหนึ่ง ต่อไปตัวนี้นะคะ2 2ไทยเขียนแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือสอสอสองอ2ต่อไป3เขียนแบบนี้นะคะสออา สา สามอ3 4 4อาราบิกเขียนแบบนี้นะคะ เลข4ไทย เขียนแบบตัวหนังสือสออีสีสีเอก4ตัวนี้นะคะ5อาราบิก5ไทย ตัวหนังสือหออาหาหาโท5นะคะ การระบายสีค่ะการระบายสีให้ตรงกับจำนวนนะคะ ถ้า0เดี๋ยวครูเพิ่มตารางมาก่อน ก็คือไม่มีการระบายสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ พอ1เลข1ตรงนี้นะคะ ก็ระบาย1ช่อง เลข2ระบาย2ช่อง เลข3 1 2 3นะคะเลข4 1 2 3 4เลข5ก็ระบายสี5ช่องค่ะ1 2 3 4แล้วก็5สำหรับจำนวนตัวเลข6ถึง10นะคะก็คือเรานับทีละ1ทีละ1นะคะลูก มาดูตรงนี้ตัวอย่างจากหนังสือไข่มีอะไรคะ ไข่มี1 2 3 4 5ไข่มี5ฟองลักษณะนามที่ใช้ได้มีคำว่าฟองก็ได้นะคะคำว่าใบ ก็ได้นะคะ เวลาบวกทีละ1ใช่ไหมคะ5บวก1เป็น6นะคะ6ไทยเขียนแบบนี้นะคะตัวหนังสือหอโอหกหกก6นะคะ ต่อไป6บวก1เป็น7 ตัวเลข7ไทยเขียนแบบนี้คล้ายๆกับเลข3แล้วก็ลากหางมันขึ้นนะคะตัวหนังสือจอเอเจเจดอ7ต่อไป7บวก1เท่ากับ8ตัวเลขไทยเขียนแบบนี้นะคะตัวหนังสือปอแอแปแปดอ8ต่อไป8บวก1เท่ากับ9นี่คือตัวเลข9นะคะตัวหนังสือกอเอา เกาเกาโท9ต่อไป9บวก1เท่ากับ10ตรงนี้เป็นเลขหลัก10แล้วนะคะเพราะมีอยู่2ตำแหน่งคือ1กับ0นะคะ ตัวหนังสือสออีสิสิบอ10อ่ะมาดูการระบายสีเหมือนกันค่ะไข่มี5ฟองใช่ไหมคะ ก็คือ5บวก1ระบายสี1 2 3 4 5บวกอีก1เป็น6 6บวก1 1 2 3 4 5 6บวกอีก1เป็น7 7บวก1ระบายสีไป1 2 3 4 5 6 7บวกอีก1เป็น8ต่อไป8บวก1นับไป8ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8ระบายอีก1เป็น9 9บวก1ระบายไป1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วบวกอีก1เป็น10เวลาระบายสีนะลูกระบายให้เต็มช่องนะคะแต่เนี่ยครูเพื่อประหยัดเวลาเนาะเพราะว่าค่าเน็ตมันแพงด้วยเผื่อหนูเปิดไปมันจะได้ไม่เสียค่าเน็ตนะคะก็ระบายให้เต็มช่องนะคะ งานสำหรับวันนี้นะคะก็คือจะให้นักเรียนนะคะเขียนตัวเลขนะคะ0ถึง10แล้วก็ระบายสีนะคะให้ตรงช่องนะคะตามจำนวนของวงกลมที่ให้ไปในใบงานนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะแล้วพบกันในชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ